ตัวไหนครับ
ฟ้าสว่างทรายมูลสนุกเกอร์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
เกือบเดือนได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทรายมูลสนุกเกอร์
อยู่ที่จังหวัด
ยโสธรครับ
ที่เดิมเลยและใครไปช่วยเป็นคู่บอลซ้อมไฟต์นี้
เพื่อนๆพี่ๆใน
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ค่าย 16
สูงเท่าไหร่
100เกือบ60ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
45ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอคู่ปรับเก่าเลยนะ ทัพไทยล่าสุดเพิ่งต่อยกันมาวันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนน
ชนะเขามาชนะเขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
เบียดครับ
อ๋อเบียดกันแล้วเขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขาใหม่ คิดว่าวันนี้เขามาล้างตาเราได้ไหม
ไม่ได้
วันนี้แต่วันนี้วันนั้นไม่เหมือนกันนะไม่คิดว่าเขามาเอาคืนบ้างเหรอ
ไม่ครับ
ไม่กลัวเลยวันนั้นต่อยเวทกี่กิโล
ปล่อยๆครับ
อ๋อปล่อยไปต่อยวันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
43
43ถ้าเกิดเขาไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินนิดๆครับ
ไปเกินเท่าไหร่ถ้าเกิน
2-3 ขีดครับ
ก็ยืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะร่างกายไฟนี้
100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมย้ำชัยนะ คุ้มมากี่กิโลไฟนี้
2 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเรา
40 ครั้งครับ
คนจังหวัด
ยโสธรครับ
เด็กยโสเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ชาวยโสช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะเปิดหัวคู่แรกช่องทูเลยขอบคุณครับ